สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว ENB ตัวที่สิบแล้วมั้ง อ่า ENB ตัวนี้กลางวันก็จะแบบนี้เลย ท้องฟ้าก็จะสวยแบบนี้เลย สมจริงมากตัวนี้ กลางวันก็จะประมาณนี้เลย แล้วก็ อ่ะ ลองดูตอนพระอาทิตย์ขึ้นนะ ตอนพระอาทิตย์ขึ้นก็จะแบบนี้เลย แล้วก็ตอนพระอาทิตย์ตก สภาพก็จะแบบนี้เลย ส่วนกลางคืน ก็จะพระจันทร์ชัดเจนอย่างนี้เลยครับ ก้อนเมฆก็จะประมาณนี้เลย แล้วก็ฝนตก ก็จะประมาณนี้เลย โดยรวม ENB ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ขอบคุณครับ